สวัสดี นายชื่ออะไรอ่ะ
<chuckles>
เราชื่อโชค
ชื่อโชคเหรอ
เราชื่อมีโชค
ชื่อโชคเหรอ สวัสดีสวัสดี
ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนานเนาะ <laughs> จากคลิปล่าสุดนะ ก็วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ในช่วงวันที่เรามาวันนี้ก็เรามาแค้มปิ้งนะครับ กันที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ สถาน ที่ลานกางเต็นท์นะครับ ก็มีชื่อว่า Route 3060 เนาะก็อยู่บนถนนเส้น 3060 เลยมาง่ายไม่ยากนะครับ ก็สำหรับวันแรกที่เรามาถึงนะก็ เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากมายเนาะเพราะว่าหลังจากมาถึงได้ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะเจอพายุแบบ
มันแรงนะ
โหมกระหน่ำมากทุกอย่างเปียกเละไปหมด
แรงอ่ะ
ผม แต่โชคดีที่ว่าหลังจากที่เราลงจากรถเนี่ยผมได้กาง tarp ทันเนาะแต่ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายอ่ะก็โดนลมพัดก็ปลิวไปปลิวมาครึ่งวันแรกก็เลยเปียกเละก็กระจิตกระใจก็ไม่ อยากจะทำอาหารอะไรละ แต่ว่าโชคดีหน่อยเนาะเพราะวันนั้นฝนตกแค่
แป๊บหนึ่ง
ช่วงบ่ายเต็มๆมาประมาณถึงบ่าย 3บ่าย 4อะไรเงี้ย ฝนก็ซาแล้วก็หยุดลงทำให้เราได้กางเต็นท์นะครับ ก็ อันนี้เนาะเป็นเต็นท์ของเรานะครับเป็นเต็นท์ใหม่ เป็นน้องกระต่าย 8P นะครับ ก็เต็นท์ใหญ่มาก คือนอนเต็มๆมาถ้าวางเตียงใช่ไหม
อืม
ถ้าวางเตียงอ่ะ อันนี้เป็นเตียงของ เคชัวนะเป็น Ultra Slim ถ้าวางเตียงแบบนี้น่าจะวางได้ประมาณ5เตียงแบบ5เตียง
นอนสบายๆก็สี่เนาะ
มันนอน สบายๆ ก็คือขนานกันอ่ะหันหัวไปทางเดียวกันอ่ะก็คือ4ที่ อะไร4ที่นะครับแล้วก็หันด้านขวางอีกที่หนึ่งเนาะแล้วก็ที่เหลือก็ไว้เก็บของได้สบายเลย แล้วก็ tarp เนาะของเราก็ใช้ของ Matchbox <laughs> เดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรรู้จักกันเหรอ
อะไร
อ้าวรู้จักกันเหรอ
เรารู้จักกันเหรอ มาป่วนนะครับมาป่วนทุกวันเลย
อย่า นะ อย่าเข้าไปนะ
แต่น้องก็นิสัยดีนะสำหรับใครที่มาที่นี่แล้วเจอน้องนะก็ไม่ต้องไป ดูน้องอะไรนะเพราะน้องนิสัยดีมากน้องชื่อน้องโชค
น้องโชค ชื่อน้องโชค มาเฝ้าเราทุกวัน
ก็ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จกาง tarp set up อะไรเรียบร้อยก็วางของเนาะวันนั้นก็อย่างที่บอกไม่มีอารมณ์ทำกับข้าวอะไรละก็เลย สั่งร้านสั่งหมูกระทะเนาะเพราะได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีหมูกระทะด้วย ทีนี้หมูกระทะเนี่ย รู้สึกจะเป็นไม่ใช่ของร้านนะครับ แต่ว่าทางร้านนะเขามีบริการสั่งให้ โดยหมูกระทะของเขาเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ 2 เซต ก็คือเป็นเซตสำหรับ 2 คน ก็คือจะราคา 420 แล้วก็เซต สำหรับกี่คนไม่รู้อ่ะ
500
520 นะครับ ต่างกัน100แต่ถามว่า มาอีกแล้ว <laughs> อะไรขอมือ
<chuckles> อะไรเนี่ยฮะ
เอากล้องไงเอากล้อง
เอากล้องเหรอ
เอากล้อง เรียบร้อย บั
เอากล้องเหรอ
งมิด
<chuckles> <chuckles> ไปก่อนไปก่อนอย่ากวน
ไปก่อน ก็สำหรับหมูกระทะเซต 420 เนาะ ทาน 2 คนแบบ ได้เยอะมากอะ่ะ คือ 2 คนกินอิ่มแน่นอนอะ่ะ ถ้าแบบ คืออิ่มอะ่ะ <laughs> ปกติเราก็กินเยอะประมาณหนึ่งอะ่ะ ก็คืออิ่มอะ่ะ <laughs> หรือว่าใครอยากเอาชัวร์ก็ลอง 520 ได้นะ ก็ในเซต ที่เขามีมาให้เนาะ ก็คือจะมีเตา มีขาตั้งเตา มีถ่าน มีแอลกอฮอล์อะไรเรียบร้อย
อืมพร้อมทาน
แล้ว สำหรับอาหารเนาะ ก็จะมีอาหารทะเล มี
มีหม
ผักมีน้ำจิ้ม
ู
มีน้ำซุป
อือฮึ
แล้วก็มีหมูหมักอะไรเรียบร้อย ใส่กล่องแพ็คมาเรียบร้อย อย่างดีเลย แล้วก็มี ตะเกียบ
ตะเกียบ
จานเขามีให้ไหม
ไม่มีมีแต่ตะ
ไม่มี จานอาจจะต้องเตรียมมาเองเนาะ ก็สำหรับใครที่ขี้เกียจทำอาหารเย็นนะ ก็สั่งหมูกระทะของเขาได้เนาะ แล้วก็คืนแรก ก็อากาศดีนะ ไม่ได้มีฝนมีอะไร แล้วก็ท้องฟ้าเกือบจะเปิด ซึ่งอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของคืนแรกที่เราถ่ายมาเนาะ ซึ่ง รู้สึกตัวช้าไปว่าท้องฟ้ามันเปิดก็เลยไม่ได้ถ่ายพวกดาวอะไรมามากมายเนาะ จริงๆแอบจะทันทางช้างเผือกด้วยแหละ แต่ว่ารู้ตัวช้าเพราะว่ามัวแต่เล่น บอร์ดเกมที่ทำเตรียมมานะครับ
<chuckles>
แล้วก็ ด้วยเหตุนี้นี่เองเนี่ย ทำให้เราตื่นสายในวันที่2นะครับ <laughs> ซึ่งมีคนบอกว่าตอนเช้าของวันที่2อ่ะมีหมอกด้วย แต่ว่าเราไม่ตื่นนะ เพราะว่าเราเล่นบอร์ดเกมดึกไปหน่อย แต่ก็ ยังทันอยู่ เพราะว่าที่เนี่ยแดดขึ้นเร็วมาก ทำให้เรานึกว่า มันประมาณสายแล้วอะ คือ6โมงที่เนี่ยเหมือน7โมงในกรุงเทพอะ <laughs> เพราะแดดมันขึ้นไวเนาะ อยู่บนเขาเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้
อืม สายที่ว่าไม่ได้สายนะ6 โมงกว่านะที่ตื่นนะ
ก็เลยได้ทันถ่ายบรรยากาศตอนเช้าหน่อย ซึ่งก็
อืม
บรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ
นก นกแก้ว โอ
นกแก้วเต็มเลยอ่ะ
้ เป็นฝูงเลยอ่ะถ่ายไม่ทันอ่ะ
<laughs> หมุนกล้องไม่ทัน
โอ้
ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็สังเกตว่ามันจะมีหมอกติดปลายๆนิดนึงเนาะซึ่ง ว่ากันตามตรงก็แอบเสียดายนิดนึงที่ไม่ทันได้ตื่นมาถ่ายหมอกในตอนเช้าเราก็เลยยกความหวังทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในวันที่3ก็คือวันนี้ที่เราถ่ายอยู่ส่วนในวันที่2เองก็หลังจากตอนสายก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษเนาะผมก็นั่งวาดสติกเกอร์ก็ กลางวันเนาะนอกจากที่เรานั่ง วาดรูปอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการเล่นบอร์ดเกมอีก เนื่องจากว่า คุณผู้หญิงของเรานะฮะอยู่ดีๆก็ชอบเฉยเลยก็ไม่คิดว่าจะชอบขนาดนั้นเนาะ
นั้นล้างตานั้นล้างตา
นั่นแหละก็ทำให้เราเล่นเพลินจนถึง
เที่ยงเนาะ
มื้อเที่ยงสิมื้อเที่ยงที่เราทำสุกี้กินแล้วก็หลังจากเที่ยงอ่ะเราก็นั่งเล่น
อืม
แล้วก็มื้อเย็นนะครับมื้อเย็นเราไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้เหมือนกันเนาะ
อืม
ก็นั่งย่างสเต็กกัน
ย่างหมูย่างเนื้อ
พอดีว่า ได้เนื้อลดราคานะจากโลตัส ก็ใครสนใจอ่ะสามารถ ไปได้นะโลตัสช่วงดึกๆอ่ะมันชอบมีของลดราคาเงี้ย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ก็ไป จับจ่ายใช้สอยได้คุณภาพก็โอเคเลยเนาะ
โอเค
ไม่ได้
อร่อย
แบบ
สดมาก
เนื้อเก่ามากอะไรเงี้ย ก็ อร่อยในระดับปานกลางไม่ได้ขึ้นไปถึงระดับท็อปแบบเนื้อสดใหม่อะไรเงี้ย ก็ใครสนใจก็ลองดูได้ ก็สำหรับในคืนที่2เนาะก็ ไม่มีฝนเหมือนกันเนาะ
ไม่มีฝนเลย
แต่ว่าในระยะสายตาก็คือเหมือนมีบางพื้นที่ก็จะเห็นฝนตกอะไรเงี้ยแต่ว่าในพื้นที่ลานเงี้ยไม่ตก
เห็นฟ้าแลบอะไร
ก็ได้ถ่าย
ฟ้าตอนกลางคืน
บรรยากาศของฟ้าแลบอะไรเงี้ยบ้างเนาะ แล้วก็ ดาวนิดๆหน่อยๆแต่ว่าบรรยากาศลานกลางคืนรอบนี้เราไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า คือไม่อยากนอนดึกมากแล้วก็ ช่วงที่เรายังไม่ได้นอนอ่ะเต็นท์บริเวณรอบๆเขาก็ยังไม่ได้ดับไฟอะไรเงี้ยก็เป็นมันทำให้ลำบากเนาะเวลาถ่ายภาพกลางคืนอะไรเงี้ย เพราะว่า เราไม่มีฟิลเตอร์การกรองแสงระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือคืนที่2ของเรานะครับแล้วก็ วันที่3นี้เนาะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละก็บรรยากาศตอนเช้า ก็ อย่างที่บอกกับเมื่อวานนะคือ เราคาดหวังว่า อยากจะได้เห็นหมอกตอนเช้าเนาะแต่ปรากฏว่า เมื่อวานนะฝนมันไม่ตกตอนเช้าก็เลยไม่ได้มีหมอกอะไรมากมายนะแต่ว่าบริเวณเขารอบๆเนี่ยก็มีหมอกอยู่ ก็เลยได้บรรยากาศภาพมาประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าโอเคแหละพอใช้ได้แล้วก็ตอนนี้ตอนสายเองก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละหลังจากนี้ก็น่าจะ เตรียมเก็บของกลับบ้านกันนะครับก็ โดยรวมนะก็บรรยากาศที่นี่ก็ บรรยากาศดีมากเนาะ
บรรยากาศดี
ห้องน้ำอ๋อ
ห้องน้ำดีมาก
ที่นี่เขามี ร้านค้านะร้านค้าจุดบริการก็คือที่เนี่ยเขาจะมีพวก
ข้าวของหวานคาเฟ่
กับข้าวของหวานครับก็ใครที่มากางเต็นท์แล้วขี้เกียจเอาของมาเยอะอะไรเงี้ยขี้เกียจมาทำอาหารกินเองอะไรเงี้ยก็ สั่งเขาได้ราคาก็ไม่ได้แพงมาก
ก็อร่อยอร่อยทุก
ใช่อร่อยอร่อยมาก
อย่างเลยที่เรากิน
ไม่ว่าจะเป็นของหวาน กับข้าว
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็อร่อยหมดแล้วก็ที่นี่นะครับมีบริการน้ำแข็งเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ
ใช่
ก็คือตกวันละ20 บาทก็คือตั้งแต่เช้าจนถึง กลางคืนอ่ะ
เหมาเหมา
ก็เหมาไปเลย 20 บาทอยากกินเท่าไหร่ก็
<chuckles> ตักเอา
อยากตักเท่าไหร่ก็ตักเองเลย
เองนะ <chuckles>
เขาก็จะมีน้ำแข็งอยู่ที่จุดบริการเนาะซึ่งจุดบริการนี้ก็จะใกล้ๆกับจุด บริการลูกค้าก็คือพวก คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ของบางอย่างเนาะก็ที่นี่เขาก็จะมีขาย ให้เหมือนกันเช่นพวกยากันยุงแก๊สกระป๋องอะไรเงี้ยเผื่อ เราเตรียมมาไม่พอแล้วมันหมดอะไรเงี้ยเนาะก็สามารถไปสั่งจุดบริการลูกค้าได้นะครับ ก็ถัดมาห้องน้ำเนาะ
อืม
ห้องน้ำตอนนี้มีอยู่1จุดนะครับ แต่ละฝั่งเนาะก็จะแบ่งชายหญิง
อืม
ก็จะมีของฝั่งผู้ชายอ่ะ
อืม
จะมีห้อง สุขา3ห้อง แล้วก็ มีห้องอาบน้ำ2ห้องแล้วฝั่งผู้หญิงอ่ะ
ของผู้หญิงก็ห้องอาบน้ำ3เหมือนกันแล้วก็ห้องน้ำ3
ห้องสุขา3เท่ากัน
สุขา3ฝั่งละ3
อ๋องั้นก็เท่ากันแล้วก็บริเวณห้องน้ำตรงนี้ก็เป็นจุดล้างจานด้วยนะก็คือ
อืม
พวกที่ถ้ามีเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องการล้างจานก็สามารถไปใช้บริการที่จุดนี้ได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางร้านเขาก็กำลังทำห้องน้ำ บริการจุดที่2อยู่ซึ่งยังไม่เสร็จดีนะณวันที่เรามา แล้วก็สำหรับพื้นที่กางเต็นท์นะครับเขาก็จะ มีพื้นที่ประมาณภาพคร่าวๆตรงนี้เนาะ ก็ แต่ละจุดก็จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นไม่เหมือนกันอย่างบริเวณพื้นที่ที่เราอยู่นะก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ ก็บริเวณพื้นที่แถบนี้ก็จะได้รับลมเนาะรับลมโกกตลอดเวลานะ แล้วก็บริเวณพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเรายังไม่เคยไปกางหรอก พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าอะไร
โซนร่มไม้
โซนร่มไม้นะครับ แต่ตรงนี้ข้อดีก็คือมันอยู่ใกล้ห้องน้ำอ่ะแต่ข้อเสีย เท่าที่เคยได้ยินมาเราซึ่งเรายังไม่เคยไปลองกางตรงนั้นนะก็คือเขาจะอยู่ใกล้ชุมชน แล้วก็อยู่ใกล้วัดเนาะตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงพระทำวัดอะไรเงี้ย ก็เป็นปกติแหละจุดที่อยู่ใกล้วัดเนาะแต่ว่าข้างบนอ่ะคือไม่ได้ยินอะไรเลยนะเกี่ยวกับชุมชนอ่ะคือ เงียบสงบ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ
ค่าบริการ
ค่าบริการณตอนนี้ ถึงวันที่ 30 กันยาเนี่ยก็คืออยู่ที่ คนละ 200 บาท
200 บาทต่อคน
ต่อคนต่อคืน แต่ว่าหลังจากเดือนตุลาปีนี้ไปเนี่ยที่เขาแจ้งมาเขาจะขึ้นเป็นคนละ 250 ต่อคนต่อคืน ก็จำนวนเต็นท์ tarp ไม่ได้จำกัดเนาะ
อืม ก็ลองเช็คกับ
แต่ว่าก็คือ
เขาดีๆ
ให้แจ้งเขาด้วย แจ้งเขาอีกทีหนึ่งว่าตอนที่กางเนี่ยมี จำนวนเต็นท์เท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ อย่างที่บอก ก็ ร้านนี้เนาะเรามาทั้งหมด3ครั้งละก็ ครั้งที่3ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมนะครับก็ ดีอ่ะดีชอบมาก
ยังเป็นที่หนึ่งในใจอยู่ <chuckles> ให้มาอีกก็มาได้นะ
ก็โอเคก็สรุปภาพรวมนะครับก็แนะนำนะแนะนำ ก็ลองมากันดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนาะ
แต่ถ้าแนะนำเราก็หน้าหนาวเนาะเพราะกลางวันก็อาจจะร้อนนิดนึง
หน้าหนาว หน้าร้อนก็ถ้าใครมาก็เตรียมพัดลมมาเยอะๆหน่อย
ไปอยู่โซนข้างล่างน่าจะพอได้
อยู่โซนร่มไม้เนาะ
ร่มไม้
แต่ว่าถ้าจะมาอยู่โซนข้างบนน่ะเหมือนเราเนี่ยก็ แนะนำว่าหน้าหนาวดีกว่า
อืม
หน้าหนาวหรือปลายฝน
ปลายฝน
ต้นฝนยังไม่ค่อยดี work เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าไม่มีฝนก็คือร้อน
ใช่
แต่ว่าถ้าปลายฝนน่ะก็จะมีเริ่มมีลมอะไรมาละ
อืม
ลมเย็นเนี่ยตอนนี้ก็ลมเย็นตลอด
ใช่ ลมเย็นตลอดแต่ว่าก็แดดแรง
<laughs>
<chuckles> ต้องอยู่ในร่ม
โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละ สำหรับทริปนี้ของเรานะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราก็น่าจะเริ่มเก็บข้าวเก็บของแล้วเพราะว่าเต็นท์ tarp อะไรเริ่มแห้งหมดละ แล้วจากนั้นก็อาบน้ำแล้วก็เดินทางกลับเนาะ
ค่ะ
งั้นก็ จากไปด้วยบรรยากาศเก็บของแล้วกันเนาะง่ายๆก็ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าหรือคลิปหน้า
<chuckles>
ซึ่งไม่รู้ว่าจะ ถ่ายเมื่อไหร่เหมือนกันก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะที่เข้ามาติดตามนะครับก็ไม่ค่อยมีคลิปอะไรมาอัปเดตเนาะ
ไปทำ activity อื่นอยู่ <chuckles>
<laughs> มัวแต่ทำ activity นั่นนี่เต็มไปหมดเลย ก็โอเค bye bye กันดีกว่า บ๊ายบาย